สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราภา ปัดนา รหัสนักศึกษา 65141140118 ชั้นปีที่ 3 สาขาภาษาไทยและการสื่อสาร คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอคำยืมภาษาบาลีและสันสกฤต ที่หลายคนอาจเคยได้ยิน แต่ว่าไม่รู้ที่มาของคำว่ามาจากที่ใด ทุกคนเคยได้ยินคำว่า ลามกกันไหมคะ หรือบางคนใช้เป็นคำด่าว่า ไอ้ลามก เป็นคำที่เราคุ้นหูใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ว่าไม่รู้ที่มาของคำว่ามาจากที่ใด เราไปดูกันเลยค่ะว่าคำนี้มาจากที่ใดกัน
ลามก เป็นคำยืมภาษาบาลีหมายถึง ชั่วช้า โหด ถ่อย คำนี้มักใช้ในการด่าทอคนที่มีพฤติกรรมแปลกๆ ในทางเพศ หรือเรื่องเพศมากกว่าจะหมายถึงเลวทรามทั่วไป กล่าวคือ คำว่าลามก มักใช้ด่าทอคนที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสม หรือหนักไปทางเหินกาม และมักใช้คำว่า ลามกจกกะเปรตก็มี และคนไทยนิยมใช้ไอ้นำหน้า แสดงให้เห็นว่า แม้คนไทยเลือกคำบาลีมาใช้ด่าทอกัน แต่กลับปรากฏว่าไม่นำความหมายทั้งหมดดังคำลามก ที่มีความหมายว่า ชั่วช้า โหด ไทยไม่นำมาใช้ทั้งหมด แต่ใช้หมายถึงพฤติกรรมแปลกเรื่องเพศ การใช้คำสื่อความหมายเช่นนี้นัยหนึ่งสื่อให้เห็นว่า คนไทยด่าทอกันด้วยคำไทยแบบเดิม เช่น ไอ้ห่า อีห่า หากยังมีการใช้คำจากบาลีและสันสกฤตอีกด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นว่า นอกจากคำด่าในภาษาไทยจะเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกแล้ว ยังมีคำภาษาบาลีและสันสกฤตด้วย
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน หลังจากที่เรารู้ที่มาของคำว่าลามกแล้ว คำต่อมานะคะ เป็นคำที่อาจจะใช้ควบคู่กับคำลามกค่ะ เพราะว่าเมื่อเราด่าใครสักคนว่าไอ้ลามกแล้ว อาจจะมีคำต่อมาด้วยนะคะ นั่นก็คือคำว่า โรคจิตค่ะ
คำว่าโรค เป็นคำที่มีรากศัพท์ว่ารุช ที่หมายถึงทำให้แตก หัก พัง แยกออก หรือทำลาย รวมถึงเสียดแทง คำว่าจิต เป็นคำที่มีมาจากภาษาบาลี และคำนี้เดิมมาจากรูปจิตตะ เมื่อเขียนแทนด้วยอักษรโรมันจะได้รูปนี้ Citta คำเดียวกันนี้ในรูปภาษาสันสกฤตใช้รูป citra Citra มีความหมายใกล้เคียงกันคือ ใจ ความคิด จิต รอยจุด เป็นต้น คำว่าโรคบวกจิต เมื่อแปลแล้วจะหมายความว่า โรคที่เกิดในทางจิต เช่น ความคิดที่ไม่หยุดนิ่ง ความคิดฟุ้งซ่าน ต่อมาคำนี้เมื่อภาษาไทยนำมาใช้ จะพบว่าคำนี้ โรคจิต มักใช้คู่กับคำไทยสามัญอื่น เมื่อใช้เป็นคำด่าทออื่น เช่น ไอ้โรคจิต คนโรคจิต เป็นต้น ลักษณะคนที่เป็นโรคจิตในความหมายนี้ ไม่ได้หมายถึงคนบ้า พูดไม่รู้เรื่อง หากแต่เป็นคำที่สื่อความในทางลบ ค่อนไปในทำนองความคิดลามก มักใช้เป็นคำด่าคนที่มีความผิดปกติทางจิตที่เกี่ยวกับเรื่องเพศ และอาจรวมคนป่วยจิตเภทแบบใดแบบหนึ่งอีกด้วย